ความเคลื่อนไหวในสหรัฐที่น่าสนใจคือเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเจเน็ต เยลเลนเองค่ะมีโอกาสไปพูดในรายการของ CNN นะคะชื่อว่า State of the Union นะคะของทางสถานีโทรทัศน์ CNN ค่ะแล้วก็พูดถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของโจไบเดน 1.9 trillion ที่ยังไม่ผ่านสภานะคะซึ่งบอกว่ามาตรการนี้เองเนี่ยต้องพยายามผลักดันให้สำเร็จเพราะว่าถ้าสามารถผ่านสภาคองเกรสได้แล้วนะคะจะทำให้อัตราการจ้างงานเนี่ยกลับมาเต็มที่นะคะหรือว่า full employment rate เนี่ยในปี 2022 ก็คือในปีหน้านั่นเองและย้ำด้วยนะคะว่าไม่มีเหตุผลใดเลยที่สหรัฐเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานกับการใช้เวลาฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างช้าๆซึ่งก็นับว่าเป็นจุดยืนที่สำคัญของเจเน็ต เยลเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐที่สนับสนุนมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ก่อนที่ทางด้านของเจเน็ต เยลเลนเองนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งแถลงต่อคณะกรรมการด้านการเงินของวุฒิสภาสหรัฐว่าถ้าไม่สามารถอนุมัติแผนกระตุ้นเศรษฐกิจได้เนี่ยจะทำให้สหรัฐต้องเจอกับภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยทั้งนานกว่ารุนแรงกว่าแล้วก็จะได้รับความเสียหายในระยะยาวด้วย ในขณะที่อดีตที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจของบารักโอบามาที่เคยออกมาบอกนะคะว่ามาตรการกระตุ้นขนาดใหญ่ 1.9 trillion นี้จะก่อให้เกิดเงินเฟ้อจำนวนมากนะคะซึ่งเยเลนเองก็ออกมาโต้แย้งค่ะบอกว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยปัญหาเงินเฟ้อถือว่าเล็กน้อยมากเลยเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่เศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะเติบโตอย่างช้าๆและอาจจะได้รับความเสียหายหากไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะโดยตัวเลขของคนว่างงานในสหรัฐนั้นต้องยอมรับว่าโควิด -19 ส่งผลให้ตัวเลขการว่างงานแตะระดับสูงสุดเกือบที่จะสูงสุดในประวัติการนะคะโดย 1 ปีที่ผ่านมานะคะพบว่า 40% ของแรงงานชาวอเมริกันเนี่ยตกงานนานกว่า 6 เดือนด้วยกันและเกือบ 9 ล้านคนนะคะทำงานน้อยลงกว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วส่วนอัตราการว่างงานในเดือนมกราคมนะคะก็ยังอยู่สูงที่ 6.3% เยเลนบอกนะคะว่าถ้าไม่มีนโยบายของรัฐบาลมาสนับสนุนอัตราการว่างงานก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่า 6.3% ไปอย่างต่อเนื่องและอาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณถึง 4 ปีด้วยกันคือปี 2025 การว่างงานถึงจะลดลงมาอยู่ที่ 4% ซึ่งเป็นระดับการว่างงานที่เหมาะสมนะคะและนอกจากนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปลายสัปดาห์วันศุกร์ค่ะพบว่าวุฒิสภาเนี่ยออกเสียง 50-50 ในการอภิปรายยาวนาน 15 ชั่วโมงนะคะทางด้านของคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีก็เลยต้องชี้ขาดด้วยการออกเสียงให้ผ่านมติเพื่อส่งต่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณามาตรการช่วยเหลือฉบับใหม่ต่อไป ซึ่งแนนซี่ เพโลซีเองนะคะก็บอกเหมือนกันว่าอยากให้สภาล่างเนี่ยพยายามที่จะผ่านเรื่องของกฎหมายเหล่านี้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้ เพื่อให้ทางวุฒิสภารับรองกลางเดือนมีนาคมนะคะจะได้ชดเชยต่อเนื่องจากมาตรการก่อนหน้านี้ที่จะหมดอายุลงในช่วงกลางเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ
นะยังไงก็ตามก็อยากให้ผ่านเร็วๆจะได้มีเม็ดเงินอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐกันด้วยนะครับเอาละครับมาดูกันที่องค์การการค้าโลกหรือว่า
ค่ะ
WTO กันบ้างนะครับก็ชื่อก็บอกแล้วเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลการค้าของโลกกันด้วยก่อนหน้านี้เขามี Director General หรือว่าผู้อำนวยการมาแล้วทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะครับและหนึ่งในนั้นก็เป็นคนไทยก็คือดร.สุประชัยพานิชภักดิ์ล่าสุดนี้ทางด้านของโรแบร์โต อาเซเวโดเป็นทางด้านของผู้อำนวยการนะครับคนปัจจุบันก็ได้มีการที่จะก้าวลงจากตำแหน่ง 1 ปีก่อนที่จะหมดวาระทำให้จำเป็นต้องมีการเลือกผู้อำนวยการคนใหม่นะครับและล่าสุดนี้ก็กลายเป็นคนแรกที่เป็นผู้หญิงและเป็นผู้หญิงที่มาจากทวีปแอฟริกากันด้วยเธอผู้นี้ครับเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไนจีเรียประเทศซึ่งถือได้ว่ามีขนาดประชากรใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาคือกว่า 150 ล้านคนเธอได้กลายเป็นผู้อำนวยการองค์การการค้าโลกคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเธอผู้นี้นะครับมีชื่อว่าอึนกอนซี่โอคอนโจอีเวล่านะครับนอกเหนือไปจากการที่เธอเนี่ยเป็นรัฐมนตรีนะครับคลังของไนจีเรียมา2สมัยแล้วเธอยังเคยเป็นนักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารโลกหรือว่า World Bank มาอีกช่วงหนึ่งกันด้วยนะครับเธอบอกการที่เธอเสนอตัวเข้ามารับตำแหน่งตรงนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอต้องการที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆกันด้วยต้องบอกนะครับ WTO แล้วเนี่ยเขาก็มีผู้อำนวยการมาแล้วทั้งหมด 6 คนด้วยกัน 3 คนนั้นเป็นคนยุโรปครับ 1 คนเป็นคนเอเชียก็คือดร.สุภชัยอีก 1 คนเป็นคนโอเชียเนียนั่นก็คือนิวซีแลนด์ก็คือไมค์มัวอีก 1 คนก็คือคนปัจจุบันซึ่งเพิ่ง step down ก็คือเป็นชาวบราซิลก็คือโรเบโต อาเซเวโดดังนั้นการก้าวขึ้นมานะครับเป็นครั้งแรกของผู้อำนวยการที่เป็นคนแอฟริกันถือได้ว่าเป็นการเปิดมิติใหม่กันด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในครั้งนี้เธอได้รับการสนับสนุนจากหลากหลายประเทศครั้งนี้ก็รวมถึงสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนแล้วก็ญี่ปุ่นรวมถึงสหภาพยุโรปกันด้วยแต่ว่าก่อนหน้าที่เธอจะก้าวขึ้นมารับตำแหน่งตรงนี้นะครับต้องบอกว่าคนที่เป็นแคนดิเดตสำคัญเนี่ยทั้งหมดรวมกันแล้วมีแคนดิเดต7คนด้วยกันแต่ว่าอีกหนึ่งคนที่มีความสำคัญมากก็คือทางด้านของยูมยุงฮีเธอเป็นคนเกาหลีนะครับระหว่างที่ได้มีการชิงดำกัน2คนสุดท้ายเธอได้มีการประกาศถอนตัวและบอกว่าอยากจะเปิดโอกาสให้กับทางด้านของโอคอนโจอีเวล่านั้นเป็นผู้ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งกันด้วยนะครับโดยท้ายที่สุดณเวลานี้เธอก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการองค์การการค้าโลกเป็นคนที่7เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแต่แน่นอนนะครับว่าความท้าทายที่สุดของเธอก็คือว่าเธอเข้ามารับตำแหน่งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งยังไม่รู้ว่าโลกนั้นจะมีการฟื้นตัวในมิติเศรษฐกิจนั้นเมื่อไหร่กันแน่ครับ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะเช่นเดียวกับสหรัฐที่มีรองประธานาธิบดีเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นเอเชียนผิวสีคนแรกอย่างคามาลาฮาริสด้วยเช่นเดียวกับองค์การการค้าโลกที่มีผู้อำนวยการนะคะเป็นคนผิวสีและเป็นผู้หญิงด้วยเหมือนกัน
นี่พูดแบบ woman power เป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ
ค่ะแต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่สร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะหลังจากโจไบเดนเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดค่ะเกาหลีใต้นะคะก็โฟกัสแล้วก็ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้เตรียมที่จะสร้างฟาร์มกังหันลมนะคะที่อยู่นอกชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้แล้วเสร็จภายในปี 2030 นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามทิศทางการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างแท้จริงโดยสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานนะคะว่าสิ่งที่เกาหลีใต้จะสร้างเนี่ยคือเป็นฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งมูลค่า 43,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งตั้งใจว่าจะผลิตพลังงานไฟฟ้าให้แล้วเสร็จภายในปี 2030 นี้นะคะและจะลดการพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลนะคะเพื่อหันมาใช้พลังงานทางเลือกให้มากขึ้นเพราะว่าหลังจากโควิด -19 สิ่งที่ทั่วโลกเห็นก็คือจำเป็นต้องใส่ใจแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วยซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการหลักนะคะที่จะริเริ่มแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมตามแนวทางของผู้นำมูนแจอินนะคะที่เรียกว่าเป็น Green New Deal นะคะซึ่งเป็นแผนที่จะจำกัดการพึ่งพาน้ำมันของประเทศที่ถือว่ามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 4 ของเอเชียอย่างเกาหลีใต้นั่นเองนะคะซึ่งเขาตั้งใจนะคะว่าจะเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนให้เป็นศูนย์นะคะในปี 2050 ด้วยค่ะซึ่งถ้าเราไปลองดูแล้วนะคะการร่วมมือในครั้งนี้เป็นภาครัฐร่วมมือกับภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหรือว่าด้านวิศวกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็น Korea Electric Power Corp SKE&S Hanwha Engineering and Construction Corp Doosan Heavy Industry and Construction รวมถึง CS One Corp แล้วก็ทางซัมกัง M&T ด้วยนะคะซึ่งเขามีการผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยคาดว่าฟาร์มกังหันลมเนี่ยจะผลิตได้ 8,200 เมกะวัตต์นะคะซึ่งก็เทียบเท่ากับโรงงานนิวเคลียร์ถึงประมาณ 6 โรงงานด้วยกัน อย่างไรก็ตามนะคะเกาหลีใต้คาดการณ์ว่าถ้าโรงงานแห่งนี้แล้วเสร็จนะคะจะสามารถผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมได้เพิ่มขึ้นถึง 10 เท่าทีเดียวนะคะจากเดิมแค่ประมาณ 1,670 เมกะวัตต์เป็น 16,500 เมกะวัตต์ในปี 2030 นะคะแล้วก็ทำให้ชาวเกาหลีใต้เนี่ยมีงานเพิ่มขึ้นถึงกว่า 5,600 ตำแหน่งด้วยกันตอนนี้เกาหลีใต้พึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลนะคะเป็นส่วนมากประมาณสัก 40% รองลงมาก็เป็นพลังงานจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะซึ่งถ้าดูตอนนี้โรงงานที่เป็นฟาร์มกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่นอกชายฝั่งเนี่ยนะคะคือที่ประเทศอังกฤษค่ะผลิตได้ 1,120 เมกะวัตต์ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของเกาหลีใต้ประเทศที่ถือว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจในเอเชียด้วยค่ะ
อันดับที่ 4 ของเอเชียประชากรเขาแค่ 41 ล้านคนเท่านั้นเองนะฮะแต่เมื่อกี้ฟังชื่อบริษัทอยู่คิดว่าจะมีซัมซันเทคของซอดังมีด้วยไม่มีนะฮะ
ค่ะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ
อันนั้นไม่ใช่นะฮะ
<laughs> ค่ะ
มาติดตามเรื่องของจีนกันบ้างนะครับจีนนี่คงจะทราบนะครับเป็นประเทศที่จะมีการ regulate ธุรกิจหลายๆประเภทกันด้วยนะครับเพราะจะมีองค์กรในการกำกับดูแลค่อนข้างเยอะล่าสุดนี้นะครับคณะกรรมการองค์กรจัดระเบียบการตลาดชื่อว่า State Administration of Market Regulations นะครับก็เป็นองค์กรในการกำกับดูแลนะครับของจีนเอง เตรียมการที่จะมีการออกคู่มือป้องกันการผูกขาดของเหล่าบริษัทเทคที่จะมีนะครับในการที่จะบังคับให้คนที่มีการค้าขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเองนั้นจำเป็นที่ต้องมีการเปิดช่องให้สามารถค้าขายสินค้าของ seller หรือผู้ค้าเหล่านั้นภายในแพลตฟอร์มอื่นก็ได้ เป็นเวลายาวนานมาแล้วนะครับที่บริษัทเทคเหล่านี้เนี่ยได้มีการออกนะครับข้อปฏิบัติของบริษัทตัวเองกันออกมาว่า ถ้าหากว่าจะมีการขายสินค้าบนแพลตฟอร์มตัวเอง ผู้ค้าเหล่านี้จำเป็นที่ต้องผูกปิ่นโตเอาไว้กับบริษัทเทคดังกล่าว ไม่สามารถที่จะไปขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มอื่นกันได้ ซึ่งล่าสุดนี้ทางด้านของคณะกรรมการหรือว่าองค์กรนะครับการจัดระเบียบการตลาดหรือว่า SAMR ของจีนเองได้มีการเตรียมที่จะออกคู่มือดังนี้ ซึ่งล่าสุดนี้ทำให้บริษัทเหล่านี้นะครับจำเป็นที่จะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลในส่วนนี้ โดยเฉพาะยิ่งเลยบริษัทเทคที่มีการค้าขายออนไลน์ เช่นเถาเป่าก็ดี Tmall ก็ดี เว็บไซต์ e-commerce Alibaba หรือว่า JD.com ก็ดี รวมไปถึง Alipay แล้วก็ WeChat Pay อีกด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีกติกาข้อดังกล่าวนะครับ จะถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงใหม่หรือว่าข้อบังคับใหม่ที่จะมีการเกิดขึ้น SAMR เขาบอกแบบนี้ คู่มือล่าสุดจะมีการหยุดพฤติกรรมการผูกขาดนะครับบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ป้องกันนะครับในเรื่องของการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมในการตลาดด้วย รวมถึงการหยุดพฤติกรรมการกำหนดราคา การจำกัดเทคโนโลยี และการกำหนดอัลกอริทึมเพื่อการตลาดของบริษัทต่างๆ กันด้วย การจัดทำคู่มือในครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่หน่วยงานเนี่ยได้มีการรับทราบรายงานเกี่ยวกับพฤติกรรมการเข้าข่ายการผูกขาดทางการตลาดที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งบอกแบบนี้พัฒนาการของเทคโนโลยีทำให้มันมีความค่อนข้างยากในการที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าพฤติกรรมแบบใดที่ถือว่าเป็นการผูกขาด พฤติกรรมแบบใดถือว่าละเมิด จึงจำเป็นต้องมีการออกคู่มือที่มีรายละเอียดในการป้องกันการผูกขาดของบริษัทเทคเหล่านี้บนแพลตฟอร์ม cyber online trading กันด้วยนะครับ